สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำอาหารเช้านะคะ ทำอาหารเช้าให้ดูจ้า แผ่นโรตีกล้วยหอมแล้วก็ชีสนะคะ วันนี้อันนี้แผ่นโรตีเอามาจาก เอาเพิ่งเอาออกจากช่องฟิตนะคะ แล้วก็จะเรียงลงไปอ่ะอันนี้แผ่นหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้ถาดสำหรับอบเดี๋ยวจะเอามาเข้าตู้อบนะคะ ใส่แผ่นโรตีเข้าไปก่อนหนึ่งแผ่น ใส่ลงไปก่อนนะคะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งและส่วนอีกแผ่นหนึ่งเราจะใช้ประกบนะคะ ตอนนี้เรามาทำกล้วยหอมก่อนก่อนจ้า กล้วยหอมใช้หนึ่งลูกสำหรับหนึ่งแผ่น แล้วก็ใช้อีกแผ่นหนึ่งประกบก็ใช้สองแผ่นนะคะ อันนี้กล้วยหอมจ้าเราจะมาบี้กล้วยหอมก่อนนะคะ บี้กล้วยหอมก่อนจ้า กล้วยหอมหนึ่งลูกก็จะมาบี้ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาบี้กันก่อน ใช้ส้อมนะคะ บี้นะคะ ส้อม บี้แล้วถ้าเกิดไม่พอหวานก็ มันอาจจะไม่พอหวานก็ใส่น้ำตาลเข้าไปอีกนะคะ ใส่น้ำตาลเข้าไปนิดนึง เพิ่มความหวานนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้จะใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานอีกนิดนึงนะคะ ใส่แค่ช้อนเดียว เพิ่มความหวานนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อน หรือจะใส่นอกใส่ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบ ก็จะใส่นิดนึงใส่ไม่เยอะ เพิ่มความหวานนิดนึง คนให้เข้ากันนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ในตัวนี้นะคะ ใส่แป้งที่เราผสมอ่าแป้งแป้งโรตีนะคะ เราจะใส่กับแป้งโรตีแล้วก็แบะแบะออกนะคะ แบะแบะออก จากนั้นเราจะใส่โรยชีสเข้าไปโรยชีสนะคะ อันนี้เป็นชีสนะคะ ชีสสำหรับทำพิซซ่านะคะในชีสอันนี้เป็นชีสญี่ปุ่น แล้วก็จะใส่โรยเข้าไปในโรยเข้าไปข้างบน อ่า กล้วยหอมที่เราทำตะกี้เนี่ยนะคะ โรยเข้าไป สูตรนี้ก็จะง่ายๆเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ ชอบเยอะก็โรยเยอะหน่อยชอบน้อยก็โรยน้อยหน่อยนะคะ โอเคจะโรยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอเข้าตู้เย็นก่อน จากนั้นเราก็ใช้แผ่นโรตีอีกแผ่นหนึ่งนะคะประกบด้านบนนะคะประกบเข้าไป ประกบเข้าไป เดี๋ยวรอให้มันอ่า ไม่ค่อยไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ก่อนนะคะมาถึงจะทำได้นะคะ อ่าประกบว่าก็เอาประกบเข้าไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาทำ เรามาทำส่วน ไข่ สำหรับทานะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ตามด้วยนมนิดหน่อย โอเค จากนั้นก็ตีให้เข้ากันนะคะ เราจะไปอบประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาหรือสองร้อยองศา อบประมาณสักสิบแปดนาทีถึงยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนาทีประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำได้หรือยัง แล้วก็ประกบด้านด้านข้างนี่เราก็บี้บี้ด้านข้างนะคะให้มันเข้ากันนะคะด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะบี้บี้ก่อนนะคะด้านข้างให้มันชิดกันกับด้านข้างจ้า กดด้านข้างให้ชิดกันนะคะ หลังจากด้านข้างชิดกันแล้วทีนี้เราจะมาทาไข่ เราจะมาทาไข่ที่เราผสมไว้ตะกี้นี้ โอเคเราจะมาทาไข่นะคะ ทาไข่เข้าไป แล้วเราจะไปอบ ทาไข่เข้าไปนะคะ โอเคทีนี้เราเอาไปอบได้จ้ะ เอาเข้าตู้อบก่อนนะคะ มาจ้าได้แล้วนะคะ ร้อนๆอยู่เลยค่ะ ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ ร้อนๆอยู่เลย ร้อนมากร้อนมาก มันยังร้อนอยู่ยังเอาออกไม่ได้นะก็ต้องรอให้เย็นก่อน รอให้เย็นก่อนไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพักให้เย็นก่อนจ้ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ ร้อนๆอยู่เลยนะคะ ตัดดู โอเค โอ้สวยงามมาก อืม perfect perfect ตัดแค่นี้ก่อนนะคะ โอเคเรามาดูกันเลยโอเค ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะนี่จ้ะนี่ค่ะ ก็จะมีชีสอยู่ข้างในนะคะ นี่จ้ะ อืมอร่อย อร่อยมาก หอมกล้วย โอเคค่ะอาหารเช้าง่ายๆนะคะโรตีกล้วยหอมชีสจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ